สวัสดีค่ะครูจอยค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาไทยนะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สองค่ะ อ่า วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องของสระนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนสระเพื่อทบทวนสระอา สระอี สระอิ สระอึ และสระอุนะคะอ่ะเรามาดูกันก่อน เริ่มที่สระอาเลยนะคะ อ่า เรามาดูกัน สระอานะคะ สระอามีเสียงยาว เขียนไว้หลังพยัญชนะต้น เช่น กออากา ขออาขา นออานา มออามา สออาสา และคำอื่นๆ อีกมากมายนะคะ ที่นักเรียนสามารถนำสระอามาต่อหลังพยัญชนะนะคะไปต่อที่คำที่มีสระอาและมีตัวสะกดนะคะอ่ะเช่น ทำงาน ทออำทำ งออานองาน การบ้าน กออารอการ บออานอบานไม่โทบ้านค่ะ มากมาย มออากอมาก มออายอมาย ชาวนา ชออาวอชาว นออานา สวยงาม สออัวยอสวย งออามองามค่ะ ไปต่อที่สระอีค่ะ อ่ะเรามาดูกันว่าสระอี อ่า สระอีมีเสียงยาว เขียนไว้บนพยัญชนะต้น เช่น บออีบี ตออีตี สออีสี ทออีที คออีคี และคำอื่นๆอีกมากมายที่มีสระอีอยู่บนพยัญชนะต้นค่ะ คำที่ใช้สระอีและมีตัวสะกด อ่า คำที่หนึ่งเลย โชคดี ฉีดยา สวัสดี กางปีก ขีดเส้น อ่า นักเรียนสังเกตดูนะคะ คำเหล่านี้คือคำที่มีสระอีและมีตัวสะกดนะคะ ไปต่อกันที่สระอินะคะ อ่า เรามาดูกัน สระอิ สระอิมีเสียงสั้นนะคะ เขียนไว้บนพยัญชนะต้นเช่นเดียวกับสระอี อ่ะก็จะมีคำว่าบออีบิตออีติ สออิสินออินิ มออิมินะคะแล้วก็คำอื่นๆได้อีกมากมายนะคะเช่นกันเนาะ ไปต่อคำที่มีตัวสะกด นะคะของสระอิ อ่ะมาดูกัน ดิฉัน นะคะอ่านักเรียนลองพูดตามได้นะคะดิฉัน นิทาน นาฬิกา ออมสิน เครื่องบิน สิบบาทอ่า นอกจากคำเหล่านี้แล้วนักเรียนก็ลองคิดทบทวนดูนะคะ ว่ามีคำไหนบ้างที่ใช้สามารถใช้ สระอิ และมีตัวสะกดได้เนาะ อ่ามาดูสระอึตัวต่อไปสระอึ มีเสียงสั้น เขียนไว้บนพยัญชนะต้นเช่นกันนะคะเช่นกออึกึจออึจึตออึตึบออึบึปออึปึออึอึ และคำอื่นๆที่มากกว่านี้ก็ได้แต่สระอึต้องเขียนอยู่บนพยัญชนะต้นนะคะ เรามาดูคำที่มีตัวสะกดของสระอึกัน เช่น เลขหนึ่งอ่าเรียนเห็นไหมคะว่ามีสระอึอยู่บนหนึ่งนะคะ นอนดึก มีสระอึอยู่บนดอเด็กดออึกอดึกเนาะ คิดถึงทออึงอถึง ตึกใหญ่นะคะมีสระอึ ดึงเชือกนอกจากคำที่คุณครูจอย อ่ะยกตัวอย่างมาให้เด็กๆดูก็จะมีคำที่เป็นสระอึอื่นๆอีกมากมายนะคะ ไปต่อที่สระอุนะคะ สระอุมีเสียงสั้น เขียนไว้บนพยัญชนะ เขียนไว้ใต้พยัญชนะต้น เช่นจออุจุ มออุมุกออุกุสออุสุ นะคะขออุขุ และคำอื่นอีกนะคะ ไปต่อที่ มาดูคำตัวอย่าง ที่เป็นสระอุแล้วก็มีตัวสะกดที่วันนี้จะจะนำมาให้เด็กๆได้อ่านกัน กระดุม พูดคุย ทุ่งนาผมจุก นะคะถุงเท้าอ่าอันนี้คือคำที่มีตัวสะกด ของสระอุนะคะ เห็นไหมสระอุอ่ากระดุมอ่าไปดูการที่เราจะนำคำต่างๆของ สระอาสระอิสระอีสระอึและสระอุ มาแต่งประโยค โดยครูจอยจะมีกลุ่มคำนะคะ มาให้เด็กๆได้นำคำเหล่านี้ไปใช้สำหรับการแต่งประโยค เช่นคำที่หนึ่ง น่ารัก เด็กดี รีดผ้า ล้างจาน เครื่องบิน นอกจากห้าคำนี้แล้วยังจะมีคำต่อไปค่ะ เลขหนึ่งนะคะ ตำลึง ปลาหมึก ยุงกัด กระดุม พูดคุย ถุงเท้า สายลุงนะคะ เราจะนำคำเหล่านี้มาฝึกแต่งประโยคกัน เด็กสามารถนำคำเหล่านี้ไปแต่งเป็นประโยคอื่นๆได้อีกมากมายนะคะสำหรับการแต่งประโยคนั้นเราได้เรียนกันไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นความรู้เดิม แต่เพิ่มเติมที่ประโยคที่ครูจอยจะนำมาเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนเพื่อเป็นแนวทางในการใช้ในการทำแบบฝึกหัดนะคะ อ่ะเรามาดูตัวอย่างประโยคกันเลย ประโยคที่หนึ่ง เด็กที่พูดจาไพเราะเป็นเด็กน่ารัก เห็นไหมคะคำว่าน่ารักของครูจอยครูจอยก็นำมาใช้ในประโยคนี้ ต่อไปดูประโยคที่สองคำว่าล้างจานนะคะ ฉันช่วยคุณแม่ล้างจาน ถ้าหากว่าเด็กๆจะนำคำว่าล้างจานไปแต่งเป็นประโยคอื่นๆ สามารถแต่งได้อีกมากมาย ไม่จำเป็นต้องแต่งตามที่ครูจอย อ่ะยกตัวอย่างมาก็ได้ แต่งได้เยอะแยะนะคะ อ่ะต่อไปคำว่า รีดผ้าเนาะพี่สาวของฉันกำลังรีดผ้านะคะ อ่าไปดูประโยคต่อไปค่ะครูจอยเอาคำว่าสิบบาท มาใช้ในประโยคนี้ เพื่อนของฉันมีเงินสิบบาทอ่าเพื่อนของฉันมีเงินสิบบาท เห็นไหมคะคำว่าสิบอ่าสิบบาท สามารถไปแต่งประโยคเป็นอย่างอื่นก็ได้นะคะ มาดูต่อที่คำว่าเครื่องบินอ่ามาดูประโยคของครูจอยที่ครูจอยยกตัวอย่างให้เด็กดูนะคะ คุณปู่นั่งเครื่องบินไปเที่ยวเชียงใหม่ คุณปู่นั่งเครื่องบินไปเที่ยวเชียงใหม่อ่าคำว่าเครื่องบินที่อยู่ในประโยคเห็นไหมคะอ่านักเรียนก็จะสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในประโยคอื่นๆได้เช่นกันอ่าคำนี้คือเด็กดี เด็กที่พูดจาไพเราะเป็นเด็กดี เด็กที่พูดจาไพเราะเป็นเด็กดี เห็นไหมคะคำว่าเด็กดีอ่ะประธานก็ขึ้นด้วยเด็ก ลงท้ายก็ลงด้วยเด็กดีนะคะ เด็กๆลองไปคิดแล้วก็นำมาแต่งประโยคของเด็กๆได้ เรามาดูกันต่อที่ประโยคต่อไป เลขหนึ่งอ่าจะจะแต่งว่ายังไงนะ น้องสาวฝึกเขียนเลขหนึ่งไทย น้องสาวฝึกเขียนเลขหนึ่งไทย เห็นไหมคะคำของจอยสามารถนำไปแต่งประโยคได้หลายอย่างเลย คิดถึง อ่าคำต่อไปคำว่าคิดถึง คุณยายคิดถึงคุณตามากๆ ถ้ามีไม้ยมกแสดงว่ามันต้องทำไม ต้องทำไมคะมากจริงๆเนาะมากๆแต่ในคำที่ครูจอยเลือกมาคือคำว่าคิดถึง เมื่อมารวมอยู่ในประโยคเป็นคุณยายคิดถึงคุณตามากๆอ่ามาดูถุงเท้านะคะ มาดูคำว่าถุงเท้าว่าครูจะจะยกประโยคของตัวอย่างว่าอย่างไรนะคะ พ่อค้าขายถุงเท้าให้พี่ชายของฉัน พ่อค้าขายถุงเท้าให้พี่ชายของฉัน อ่าต่อไปคำว่า คุย เป็นสระอุใช่ไหมคะ อ่าครูจอยก็จะยกตัวอย่างว่าเราไม่คุยในเวลาเรียน นะคะ แต่จริงๆแล้วในเวลาเรียนเราก็ต้องไม่คุยกันเนาะเราต้องตั้งใจฟังคุณครูสำหรับคุณครูที่เขาจะสอนนะคะคำที่เป็นสระ อาสระอิสระอี สระอึและสระอุนอกจากเราจะรู้แล้วว่าเป็นสระอะไรนะคะรู้จักคำมากขึ้นรู้จักสระที่เราจะเขียนได้ และสามารถนำคำเหล่านั้นมาแต่งประโยคได้ด้วย นะคะซึ่งจะสอดคล้อง กับงานและการบ้านในวันนี้นะคะที่ครูจะจะให้อ่ามาดูเลย การบ้านของหลักภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งก่อนเนาะอ่ะจะให้ทำตั้งแต่หน้าที่หนึ่งถึงหน้าที่ยี่สิบสี่เป็นสระอาสระอิสระอีสระอึและสระอูนะคะ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองนะคะก็จะเป็นการทบทวนพยัญชนะ แต่ในวันนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงเรื่องของพยัญชนะเพราะเป็นสิ่งที่นักเรียนเคยเรียนมาแล้วในหลักภาษาเล่มนี้ก็จะเป็นการให้นักเรียนทบทวนพยัญชนะ นะคะแล้วก็เติมพยัญชนะตั้งแต่หน้าเจ็ดถึงหน้ายี่สิบสามเป็นความรู้เดิมที่นักเรียนนั้นได้เรียนมาแล้วนะคะ แล้วก็มีสระบางตัวที่สอดคล้องกับนักเรียนชั้นป หนึ่ง ก็เลยสอนรวมและรวบกันไปเลยนะคะ อ่าและสุดท้ายนะคะ ถ้าเราทำงานเสร็จแล้วเนาะ ต้องเขียนให้สวยๆนะคะเขียนให้ตรงรอยวิชาภาษาไทยเรื่องลายมือเป็นสิ่งสำคัญนะคะ สระและพยัญชนะที่มีหัวนักเรียนต้องวงกลม เริ่มจากหัวเขียนให้สวยและเขียนให้ถูกแบบ นะคะก่อนเราจะจากกันไปวันนี้นะคะอย่าลืม อ่า กดอะไรคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง ติดตาม Facebook โรงเรียน Kulsirisart School ของเรานะคะ แล้วเราจะมาพบกันใหม่กับคลิปวิดีโอออนไลน์ในสัปดาห์หน้า ในวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งและปีที่สองค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ